ขอสวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้งานแบบรุ่นเก่าๆง่ายๆมาทำให้ดูนะครับ ปลดล็อกหน้าจอของ Realme C3 เป็นวิธีการที่ง่ายๆครับใช้นิ้วนะครับ วิธีกด ปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะกดนะครับ สังเกตดูปุ่มปิดเปิดคือ power นะตัวนี้ แล้วก็ปุ่มลดเสียง พร้อมกันนะครับแช่ไว้ พอเครื่องติดขึ้นมาเราก็ปล่อยที่ปุ่ม power นะครับ การทำงานพวกนี้ระบบเขียนมาง่ายๆนะครับ เมื่อ เข้ามาที่หน้า Wipe Data แล้วก็จะทำการ format ได้ นะ รอดูด้านล่างนี้ขึ้นมานะครับ ไปที่ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็นี่ครับตรงนี้ มันจะให้ใส่รหัส รหัสก็คืออยู่ข้างบนนะครับนี่4ตัว จะมีมาให้เลย การทำแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่รหัสไป เมื่อใส่รหัสไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมี2แถว2แถบข้างบนนี้ ตัวนี้ถ้าเรากดตัวบนนะครับ มันจะไม่มีการ ล้างข้อมูลล้างรหัสต้องกดตัว format นะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ตรงที่ format นี้เพราะว่ามันต้องเอาข้อมูลออกหมดเลย ผมตัดวิดีโอไปนะครับ เพื่อความรวดเร็ว มันก็จะมาถึงจุดที่ เครื่องกลับเปิดขึ้นมาตามปกตินะ บูตไป เนี่ยแค่นี้นะครับ รหัสหน้าจอก็ จะออกจากหน้าจอเป็นการ format เครื่องไป รหัสยังฝังอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี Gmail ที่จะติดอยู่ในเครื่องที่เขาเรียกกันว่า FRP รอการบูตขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปที่หน้าเริ่มต้นตัวเลือกภาษานะครับ แป๊บหนึ่ง วิธีการ format รหัสหน้าจอที่ติดอยู่ออกได้นะครับ แต่พอเรา activate ไปมันจะไปถามอีกทีหนึ่งนะครับ ถามรหัสหน้าจอ เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆ ผมจะทำให้ดู ตอนนี้รอมันกลับคืนมาหน้าเริ่มต้นก่อน แต่ถ้าเครื่องไหนเป็นเครื่องที่ติดล็อกซิม ติดล็อกเครือข่ายรายเดือนพวกนี้นะครับ เครื่องจะทำแบบนี้ ได้ แต่ตอนติด FRP หรือ Gmail นะครับ คุณจะ ทำแบบที่ผมจะพาทำต่อไปนี้ไม่ได้นะครับ บางเครื่องจะเป็นแบบนั้น ผมจะตัดวิดีโอ ตรงที่บูตเครื่องออกนะครับ เพราะว่าใช้เวลานานนะครับ ยาวเหมือนกัน ตัดออกเพื่อให้สั้นในคลิปวิดีโอเราสั้นลงนะครับ หลังจากมันมาที่หน้าเริ่มต้นครับก็เลือกภาษา เอาง่ายๆกันเลยเลือกภาษาไทย นะครับ เลือกภาษาไทยพอถัดไปเราก็เลือกภูมิภาคนะครับเป็นประเทศไทย นี่ก็คือ การเริ่มต้นที่จะเข้าไปใช้เครื่องนะครับแต่ยังมีปัญหาแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ทำตามก็เตรียม Wi-Fi ไว้หรือว่าเตรียม Hotspot จากเครื่องอื่นไว้นะครับจะมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi มันจะบังคับนะครับไปไม่ได้เห็นไหม บังคับให้เชื่อมต่อ Wi-Fi โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน เมื่อใส่รหัส Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการเข้าร่วม เครื่องพวกนี้จะเขียนโปรแกรมมาอย่างนี้เข้าร่วม Wi-Fi เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้เราถัดไปนะครับถ้า Wi-Fi เรารหัสถูกต้องหรือว่าต่อ Hotspot จากมือถือเครื่องไหนก็ได้นะครับถ้าไม่มี Wi-Fi แล้วก็ถัดไป มันก็จะ activate เข้าหน้า ตามปกติ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไปถึงหน้าที่ให้ใส่รหัส มันก็จะมาถึงหน้านี้ก่อนนะครับก็ข้ามไปนะครับไม่ต้องคัดลอกตัวนี้ ก็ activate ไปอีกทีหนึ่ง พอมัน activate ไปนะครับมันก็จะมาถามหารหัสเหมือนเดิมนะเสร็จแล้ว รหัสหน้าจอที่เราจำไม่ได้นะกดยกเลิกข้างบนไปนะข้างบนมีให้ยกเลิก ยกเลิกไปแล้วก็จะไปถามหา Gmail ของเราที่อยู่ในเครื่องนะ ถ้าจำได้เราก็ใส่เมลถ้าจำไม่ได้นะครับย้อนกลับไปที่หน้าแรก ทำการย้อนกลับเลยครับ มาถึงหน้าแรกนี่จะมีคำว่าโทรฉุกเฉินอยู่ เสร็จแล้วก็กดไปที่โทรฉุกเฉินนะครับ เข้ามาแล้วก็ใส่รหัสเพื่อจะปลดล็อก FRP ดูมือผมจิ้มเอาแล้วกันนะครับผมจะไม่บอก เพราะว่ารหัสมันง่ายๆครับจบครับแค่นี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะเข้าหน้าปกติ อันนี้ก็คือกลับมาใช้เครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ Realme C3 ปลดล็อกหน้าจอและ FRP ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับสวัสดีครับ